ยังอ่ะนจอบพูมาเดลเอีน้อไปดอลาไไลเะปุยขี้ไก่ลหอ่ายอจีดข่อจีดอเข่อได้เดลอเหแล้วบายางล้ลบบอมาอยางไอจีจ๋าเฮอดอเนออาจ้าอะเนดอหอเนอดอไเดลอหอไม่วาหนี้ยืจีวอาหนี้อ่ชุนุ่มเนอรแล้วไอจีจ๋าหนี้ยะกนมิมเนออาดีฮลอเาย่างยจีนอเจ้ายนอนาเจ้าขาทาดอหอเนี่เนะ มเน่าเบอกว่ททดลองไหดีเนาะมือมามือนมาสิดีลองานอยู่น่ยาเนาตัวนี้ดอหอเน่อยู่ในงานแลหอแล้วน่มเนาะหน้าัาก็เราบอกหวเราบอย่างก็ดอหอเนี่ยยืงาลนาอันนียอนหน้ากินยาไเนาะมีเนี่ยทดลองไหดีเนาะดอหไหลลองาเบอยาเทเนาะอายือหน้างานนาอมาเวอตอนี้มนสิเนาะก็น่าตางานในดอเน่ thì hết giá này chúng em ngả lên nó má về thì buổi ăn gần này là mà xí lo na nhớ lúc bỏ ăn na con lang này thì vì họ nhà để lo yo anh đó nhà chị trả hơi đó này giờ mừng na à ngất dễ mừng ngả lo mi ở nhà đi mà buổi giờ giờ đó hơi buổi khi mi mi này giờ gà mi đi mà mi sáng mà bỏ lên nướng à na hơ lôi anh đi mà ơi chỉ khi cái hơ đó na sản kem mi hơi đồ mặn mình nè lo hơi ma mặn mình nè chỉ mượn dép lên nửa mang anh em nửa na lo à lo vào na xem như bộ lo vào cũng hơ ô giờ bây giờ dễ tới na ê chỉ khi cái bây giờ anh lo phòng lên mô mô Thế sữa bò là Thế sữa bò thơ để nó là hử này ra bị dằng Thế sữa bò để nó là Nó bỏ nó nó muốn làm gì để Thế nên nó muốn gì Nó bỏ Nó bỏ này hứa nó muốn gì Thế sữa bò mô nó Thế thì ngã bò ra Nó còn gì nhìn nó mà chỉ khi <laughs> cái đó là chả đó nên mà phát mà

อันนี้จวง,งเงาเลยมัหลังเงาเกลือลูกแกนเดี๋ยวเจอหน้าเยอะมึงงาเดี๋ยวเราปล่อยวันนี้มาใส่ปุ๋ยวันที่สองแล้วนะคะใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะดูยอดชาสะก่อนยอดชาสวยมากนะคะรอบน,นี้ถ้าแมงไม่กินหมดสะก่อนนะคะ <c oughs> รอบนี้ชา สวยสวยสวยยอดชาสวยนะคะนี่ยอดชาสวยมากนี่เจอตัวอะไรไม่รู้นะคะเขาเรียกอะไรอะ่ะอึ่งเหรออึ่งอ่างหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะแม่แน่ใจว่าเรียกอะไร ข่าพับผูข่าพัางงาพาบผูใช่เอ้าหัวงาเช่ข่าพับผูแลเราบ่บ่ดอแพงอะไรเราบ่ดอแพงเราบ่ดอแพงเราบ่ดอแพงดูเหีนยังออแล้วมองยังละ่ะจุ๊กอาจจะมองยังชกุยล่ะเอ้าหัวงาใช่ขู้บ่ผุดเถอะนี่คือปุ๋ยขี้ไก่นะคะขี้ไก่ของไก่ไข่ของเรานะคะเรามาใส่ปุ๋ยกับต้นชานี่นะคะ เราใส่ต้นหนึ่งประมาณนี้เลยนะคะประมาณเกือบถ้วยนะคะนี่เราใส่แบบนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทดลองนะคะทดลองน,นี่นีะคะนี่อันนี้ย่จีตอจ่าดอเยมือมาสีเดมามูมาสีเดเนะ ดอฮนาเอ่เดีเ๋ยวราหมมาสีราหมูาหมองมเอ็นยาเรดอเนเทปิยาเนี่นงกลาแลมือลางอะลฮา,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 านีา่ของรน้พักสจังอะเดี๋ยวเอแล้วเราก็รอดูผลงานของเราต่อไปนะคะว่า ผลงานจะออกมาแบบไหนนะพ่อเหนื่อยแล้วไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะเดี๋ยวเสร็จงานก่อนค่อยกินข้าวเอาต่อพ่อไม่ต้องนั่งจะเสร็จแล้วเนี่ยมีไม่เยอะแล้วยังไม่หมดนะจากนี้ไปก็รอดูผลงานของเราต่อไปนะคะ ถาใส่ผู้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วผลงานจะออกมายังไงนะคะนี่ตอนนี้ยอดชาป,ประมาณนี้อีกสักครึ่งเดือนจะรู้ผลว่าจะได้ผลหรือจะร่วงถ้าได้ผลคราวนี้ก็โอเคนะคะนี่เลย <c oughs> ขอให้งานที่เราทำประสบความสำเร็จน,นะคะ เพื่อนๆที่มาดูก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะนี่ยอดชาสวยมากงานนี้งานนีย,ย่าจี่อจ่าดอกอายุงาแล้วทิพยพยาห้องอาเหลือที่เขตย,ยาน่เนาอ่าแล้วบอกสืดีล่านี่งาที่พทยอเนี่นนนนพี่หลมาสีเดีเนาะนะมาเนาะแล้วบอกสืดีลง่ลงเน่สอะจังาอันนี้น่ามันเสืดีมเน,นะอ่า bà là thì xì mà biếng họ ăn à chấm chăn như uh, mong là hò, ra đồ ăn hả, ni mua nào ni lo, mà chơi đi ra mi nè na, à gửi nhà mà gửi nhau ni ga nó bỏ chơi đi ra cái nghe nghe xì ra chừng à, à, à mò họ chú là mà xì, na à mò họ lặng nghe, nghe, nghe chừng à nếu nghe xì, na na chơi mượn xì, à mò này chú chim mà sẽ cho phăng à bu, nó bỏ nó bỏ chơi ra mi đó này thì khi bây giờ na nó bỏ mà xíu na gửi nhau về thì à lo, nó mà em cũng biết <laughs> mà gửi nhà na à dễ ta na à dễ đốt dơ nạ, tạ xe, tạ xe, à xe, na, ta sẽ ta sẽ chi khai gì à lo, đốt sẽ gì na, chỉ phải gửi xí nó mà để để về

อที่เจา้าดีจะกังอาแล้วยู่หาเจ้รหลงอาแล้วโดนหลอแล้วนนูเนี่ยดอลากเด็ดเด้อมือมามือเดนิดนนู่นน่นไอ้ที่เข็บยานเนี่ยนูมากเกิดก็ร้องไอ้พี่หัลมาเด้องอะไอตัวเนี่ยเวลาดนเนื้อเราเจ็บมากโคตรเลยค่ะเจ็บโคตรเลยดูสิดูพร้อมที่จะพ่นพิษนะคะดูโอ้เจ้า ตัวมารของคนทำกเกษตรอย่างเรานะคะโอ้โหมาไร่ชาทีไรเจอไอ้ตัวนี้ทุกทีเลยนะคะไม่มีวันไหนไม่เจอตัวนี้นะคะไอ้ตัวแบบเนี้ยมีเยอะมากที่ไร่ชาเจ็บก็เจ็บออมเราจะโดนทีนึงก็เจ็บมากเลย

จะเจ็บไหมเนี an yeah, yeah, yeah. Right. ่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเจ็บไหมเนี่ยฝังในดินเลยฝังในดินเลยเธอไม่ต้องผูกต้องเกิดแล้วทำร้ายเราจังเลยไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลยเธอมาทำร้ายก่อนเธอก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ ยาเจีอจะเหรอหน่ามาเบลลาดี罗กุลี่มี่เนอกุโชนเนอกุเทามี่เนอมาเบลลาดี罗เชี่ยน่านาเบลามี่เนอดดน้องแลนูพา罗กุชนนยัดี罗เฮเขเชี่เอลเ